กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์ จัดเทศกาล Amazing สงกรานต์บุรีรัมย์ Presented by เครื่องดื่มตาช้าง สุดยอดงานสงกรานต์แนวคิดใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ปลอดภัยที่สุด และสนุกสนานที่สุด ภายใต้คอนเซปต์ สาดแสง สาดสี สาดของดีบุรีรัมย์ แต่ไม่สาดน้ำ ตื่นตาไปกับสงกรานต์เรืองแสง คอนเสิร์ตศิลปินดังคับคั่ง พร้อมจัดหนักความบันเทิงทุกรูปแบบ สิบ วันเต็ม ตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ จังหวัดบุรีรัมย์ ภายในงานมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วย นายธัชกร หัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวฐปนีย์ เกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายสุรพล อุทินทุ ผู้บริหารสำนักประสานงานภายนอก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โดยเครื่องดื่มตาช้าง นายแพทย์วิทิต สฤษดีชัยกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ และนายเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วย
จากการที่มีโรคระบาด ในปีที่แล้วนะฮะ สองห้าหกสาม ตั้งแต่ มีการประกาศล็อกดาวน์ประเทศไทย เมื่อประมาณเดือนมีนาคม แล้วก็มาเปิดคลายล็อก ในเดือนมิถุนายน หลังจากนั้นมาเราก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเราแล้วก็รวมทั้งประเทศ ต่างๆในโลกนี้นะฮะก็ประสบกับสภาวะของเขาเรียกว่าเศรษฐกิจถดถอยนะฮะซึ่งก็เป็นการตอบโจทย์ชนิดหนึ่งว่า หลังก่อนหน้านี้อาจจะไม่รู้ว่าการท่องเที่ยวหรือการกีฬาพวกนี้เนี่ยมีความสำคัญกับระบบเศรษฐกิจของแต่ละประเทศอย่างไร แต่พอเกิดเหตุการณ์ของโควิด สิบเก้า ขึ้นมา ทั่วโลกก็รับทราบว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตัวจักรที่สำคัญตัวหนึ่งของระบบเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็เป็นอีก ประเทศหนึ่งที่เราได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้เราได้ เจอการระบาดสองระลอกด้วยกัน ก็คือระลอกแรกก็ถ้าพวกเรารู้แล้วประมาณเดือนมีนาคมที่เราล็อกดาวน์ประเทศ ส่วนระลอกที่สองก็คือปลายปีที่แล้วก็คือวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ มหาชัยก็สมุทรสาคร มีการระบาดในตลาดกลางกุ้ง ซึ่งโอเคสำคัญที่สุด เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์และพิสูจน์ได้เลยก็คือ ความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเรา ในเมื่อมีความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุข ที่เข้มแข็งอยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่พวกเราจะต้องทำงานหนักก็คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีว่า ประเทศไทยเราจะเปิดให้มีการท่องเที่ยวอย่างไร เมื่อไหร่ และสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย เมื่อไหร่ถึงจะให้เข้ามาได้ เพราะวันนี้เนี่ยเราไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเข้ามาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ขอเล่านิดหนึ่งฮะคณะกรรมการ นโยบายโรคระบาดแห่งชาติ โดยมีท่านรองนายก ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะฮะเป็นประธานในที่ประชุม ก็มีการประชุมและเริ่มมีการคลายล็อกประเทศไทย ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นการเริ่มนโยบายของการฟื้นฟูประเทศ ในเรื่องของเศรษฐกิจของการท่องเที่ยว ก็มี การสรุปมาว่าวันที่หนึ่งเมษายน ประเทศไทยพร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ แต่เป็นการควอรันทีนในห้องพัก เจ็ดวันสำหรับผู้ที่รับวัคซีนแล้วสองโดส และถ้าหากว่าผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลย ให้ควอรันทีนในโรงแรม สิบวัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้กฎเกณฑ์ของสบคกำหนดเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ กำลังที่จะกำลังมาถึงในอนาคตอันใกล้ แต่ปัจจุบันนี้เรารอตรงนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีการออกมากระตุ้นอีกระลอกหนึ่ง โดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของเรา เราเคยได้ผลักดันโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ซึ่งเราใช้ไปแล้ว หก ล้านรูมไนท์นะครับ ปัจจุบันแล้วก็มีโครงการปันสุข ก็คือของอสมเชิญอสมไปเที่ยว หลังจากที่ต่อสู้กับโควิด มาเป็นระยะเวลานานพอสมควร ตอนนี้เราก็กำลังจะ <coughs> เอาเงินส่วนที่เหลือจากการที่ขอ ทางรัฐบาลมาก็คือ สองหมื่นสองพัน สี่ร้อย ล้านเนี่ยเราใช้ไปแล้วบางส่วน ก็จะมาเพิ่มเติมอีก สอง ล้านรูมไนท์ซึ่งคาดว่าจะเข้าในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งกฎเกณฑ์ทั้งหมดทำไมถึงล่าช้าไปหนึ่งสัปดาห์ ก็เรียนให้ทราบเลยว่า สาเหตุจากการที่โอนการหน่วยงานที่ รับงบประมาณคือเปลี่ยนจากกระทรวงการคลังโดยสสค มาเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับงบประมาณแทน สิ่งเหล่านี้ก็เลยมีการเสียเวลาในการทำความตกลง ระหว่างธนาคารกรุงไทยกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ ทำให้เราล่าช้าไป ส่วนอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการเที่ยววัยเก๋าเราเปลี่ยนเป็น ทัวร์เที่ยวไทย ซึ่งเที่ยววัยเก๋าคือ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป แต่พอทัวร์เที่ยวไทยเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเราสามารถท่องเที่ยวได้ ก็สองโครงการนี้ผมมั่นใจว่าเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศได้ แต่ที่สำคัญที่สุด <coughs> รัฐบาลได้มีการประชุมและสรุปกัน โดยให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม และก็สบคหารือกัน ว่าสงกรานต์เราจะทำอย่างไร ก็เป็นผลสรุปมาว่ารัฐบาลปีนี้ให้จัดงานเทศกาลสงกรานต์ได้ภายใต้ New Normal นะครับ ก็คือพวกเราก็ต้องอย่างที่ทางบุรีรัมย์ประกาศเมื่อกี้ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้การควบคุมและการประกาศของกระทรวงสาธารณสุขของสบค ก็คือทำยังไงก็แล้วแต่ แมสคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเราจะค่อยๆดีขึ้น โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีได้กำหนดว่าปีนี้ทำอย่างไร ให้มีการเจริญเติบโตของ จี ดี พี ให้ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากประมาณการของหลายๆสำนักคาดว่าไม่ถึง แต่ถ้าผมมั่นใจว่าถ้าเราสามารถคลายล็อกของการท่องเที่ยว โดยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาได้เร็ว ผมมั่นใจว่าคำว่า จี ดี พี เติบโต สี่เปอร์เซ็นต์ มั่นใจว่าเราทำได้นะครับ แต่สิ่งนี้ทั้งสิ้นทั้งปวง ก็ต้องขอขอบคุณชาวไทยทุกท่าน การที่เราจะรับนักท่องเที่ยว ก็ขอให้พวกเราคนไทยเนี่ยยินดีต้อนรับเขาเหมือนเดิม เหมือนในอดีตที่ผ่านมา คือประเทศไทยมีฉายาว่าอะไรครับ ยิ้มสยามใช่ไหมครับ เราก็คงเราก็ต้องต้อนรับแบบยิ้มให้สบายใจ ต้อนรับให้เป็นกันเอง สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทย เพราะว่าเราอยู่ไม่ได้สำหรับการท่องเที่ยว เฉพาะภายในประเทศเองโดยคนไทยเอง เพราะมูลค่าเนี่ยที่เราท่องเที่ยวเนี่ยของคนไทยด้วยกันเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในสาม เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องอาศัยนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ เพราะฉะนั้นมั่นใจครับว่าประเทศไทยเราเดินหน้าต่อไปเรื่องของการท่องเที่ยว โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีมีการกระตุ้นตลอดเวลาว่าพวกเราต้องช่วยกัน พวกเราต้องสามัคคีกัน เพื่อเดินหน้าสู่ประเทศไทยและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับผม
รัฐมนตรีคะเอ่องาน Amazing สงกรานต์บุรีรัมย์เนี่ยค่ะ
ท่านรัฐมนตรีคะหลังจากเปิดประเทศหนึ่งเมษาค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามากักตัวแล้วเจ็ดวันและสิบวัน
ขอขอเรื่องงานก่อนได้ไหมคะ
แล้วหลังจากนั้นออกไปเที่ยวต่างจังหวัดได้หมายถึงว่าทั่วประเทศเลยหรือว่าจำกัดเฉพาะจังหวัดไหนอะคะ
เอาเรื่องงานก่อนได้ไหม
ไปเที่ยวทั่วประเทศได้เลยครับ ก็เหมือนในอดีตที่โครงการของ วีซ่า เอส ซี วี คือ กักตัวในห้องพัก สิบสี่ วัน แล้วสามารถเดินทางท่องเที่ยวทั้งประเทศได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลดเงื่อนไขลงมาเหลือ เจ็ด วันกับ สิบ วันและ สิบสี่ วันสำหรับชาวแอฟริกานะครับ ก็คือเหมือนเหมือนกัน แต่ภายใต้ข้อกฎกำหนดกฎเกณฑ์ของสบคและกระทรวงสาธารณสุขครับ
ค่ะท่านคะอยากให้พูดถึงประชาสัมพันธ์งานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับ การที่วันนี้มาทำการแถลงข่าวและมาทำการประชาสัมพันธ์ ก็เป็นงานที่จังหวัดบุรีรัมย์พวกเราก็ทราบนะฮะ จะเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าในอดีตก่อนหน้านี้การล็อกดาวน์ หรือการปิดจังหวัด บุรีรัมย์ก็เป็นผู้นำมาตลอดเวลา และพอเปิดจังหวัด บุรีรัมย์ก็มีรูปแบบในการเปิดที่ไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้นงานเทศกาลสงกรานต์ใน ในปีนี้ของบุรีรัมย์ที่จัดขึ้นนี้นะครับ ก็เป็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศควรจะไปเยี่ยมชมนะฮะ โดยเฉพาะผู้ที่ เป็นนายกสมาคมต่างๆของแต่ละจังหวัดในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ควรจะแวะเวียนเข้าไปดูว่าบุรีรัมย์เขาจัดกันอย่างไร การป้องกันอย่างไร ในการที่ว่าวันนี้อยู่ในสภาวะของ การระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งยังไม่ยุตินะครับ แล้ววัคซีนของเราก็เริ่มเพิ่งจะทยอยเข้ามา วิธีการอย่างนี้ทางบุรีรัมย์เขาบริหารจัดการยังไง สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญ แต่ที่สำคัญที่สุดกันครับ ผมเชื่อว่าอีเวนต์ การจัดเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ของบุรีรัมย์ ผมว่าไม่มีอีเวนต์ไหนที่ยิ่งใหญ่เท่านี้อีกแล้ว ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่จัดติดต่อกัน ถึง สิบ วันนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นการตอบโจทย์ และผมคิดว่าเชิญชวนให้คนไทยไปเที่ยวครับ